อันนี้รายวิชาอะไรคะ
วิชาเกษตรค่ะ
เอ้ยสวยนะ
วิชากาแฟ
บรรยากาศดีมาก กาแฟนี่เก็บช่วงไหนคะ
ฤดูหนาวค่ะ
ฤดูหนาว ฤดูเหงาได้ไหม
ช่วยฤดูที่มันแดงแล้วค่ะ
รสชาติเป็นไงลองชิมหน่อยได้ไหม
รสชาตินะคะ
หนูลองชิมซิรสชาติเป็นไง
มันจะออก มันจะออกอันนี้ค่ะ หวาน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 ๆแล้วก็มันจะขมนิดหน่อยค่ะ
เก็บลูกแดงๆ อ่า เรียนรู้แบบมีความสุขนะคะ สุขแบบไหน
เบาๆเก็บกาแฟอยู่
เด็กๆเก็บกาแฟอยู่นะคะ ตอนนี้เอ้ยอ๋อ
ด้วย
สวยมากเลยค่ะ สวย อืม
ใหญ่ไม่มี
อืม
ใครไปเมืองมึงอีก
ไหน
ไอ้ไฟเบาๆยืนอยู่
อ่า
แหละที่อยู่กับก้อนที่พูดเพราะ อะไรคะ
ไอ้
นี่ค่ะกาแฟ
ไหนดู
นะคะให้เก็บกิโลหนึ่ง
คนละกิโลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กี่คะแนนนะคะอย่างงี้
ห้าคะแนนค่ะเดี๋ยวเราให้กลับไปเขียนหนังสือด้วยค่ะ
ชอบไหมวิชานี้
ชอบค่ะ ชอบเก็บ
อ่า
ตอนชอบเก็บตอนกาแฟค่ะ
ชอบเก็บ อ่าฮะเออต้องต้องไปต้องไปคั่วกาแฟด้วยนะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออ โอ้โห
นี่
น้องแฟมนะครับ อือหือ เก็บกาแฟ หนูไปเอาหมวกมาจากไหนเนี่ยลูก
หมวกจากห้องค่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ที่เดิมยังไม่ไปไหนอีกเหรอ
อ่า อันนี้คุณครูเขาให้เก็บเท่าไหร่คนละเท่าไหร่
หนึ่งกิโลค่ะ
หนูต้องไปเก็บรอบโรงเรียนเลยเหรอ
เก็บที่นี่ก่อน
เก่งมากนี่หลังบ้านพระครูน่ะเยอะมากเลย สีแดงเต็มต้นเลย
ไหนคะ ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ
ที่บ้านพระครูไง ตรงนี้อ่ะ ตรงที่แถวที่ห้องดนตรีตรงข้างหลังอ่ะ
ที่เราตาเชียว
อือหือ การเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ เด็กๆได้ลงมือทำเองนะคะ
ใช่ค่ะมีความสุขมากเลยค่ะนี่นะคะกาแฟ แดงสดๆค่ะ
ว้าว
นี่ค่ะ
บ้านพักค่ะ สวยค่ะ ไหนดูสิคะ
ไม่ถึง ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลนะคะ
ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลอ่า mission ที่คุณครูเขาให้ก็คือทุกคนต้องได้หนึ่งโลอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ กินค่ะแชร์
ว้าว ใครใครใครแอบกิน
ค่ะ นี่ค่ะ ขอหน่อย
อะ
กาแฟของหนูค่ะ
อ่า หนูคนไหนคะ หนูทุกคน
หนูค่ะ ตัวเลขของหนูค่ะ
เออ